Good morning เราไปไหนโบ
เราไปไหน เราก็จะไปสถานีไปเอารถเช่า
แล้วก็
แล้วเราก็จะไปเที่ยวที่นอกเมือง
ใช่ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เราจะไปเที่ยวไหนนะ
วันนี้อากาศค่อนข้างดี
ไปเลย
เย็นเจี๊ยบ สถานีฮากาตะ station
こんにちはเราก็ได้ hot latte มาแล้ว อืม โอเค
ก็เป็นอาหารเช้ามื้อแรกของเราในวันนี้เนาะ ก่อนที่จะไปเอารถ เรานัดเพื่อนไว้แปดโมงครึ่ง เดี๋ยวเรารีบกินแล้วเดี๋ยวรีบไป เดี๋ยวไม่ทัน
ใช่
โอเค
ฟัง
หืมอร่อยติดปากรสชาติติดใจ
อร่อยไหม
อร่อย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 ติดปากรสชาติติดใจ นี่อ่า เรากำลังจะไปเจอเพื่อนนะ แล้วก็ไปเจ้ารถ นิชิจินก็จะค่อนข้างสงบนิดนึงไม่เหมือนฮากาตะนะฮากาตะนี่คนเยอะมากแล้วก็เดินไปเลย
ก็มารับรถนะคะที่ Toyota Car Lane นิชิจินนะ
อ่า
อ่ะก็ไปดูรถเจ็ดสี่หนึ่ง
จอดรถนะ คอนเทนต์ไม่ดีอ่ะเผื่อได้เลขดีๆ
น่ารัก
จะได้ดังๆนะ <laughs> โอเค ได้เป็นยาลิสนะเขาตรวจรถกันอยู่
ตอนนี้เราก็กำลังจะออกเดินทางนะ ไปกันเลยจ้า นี่เราอยู่กันที่เมืองอิโตชิมะ
อิโตชิมะทำอะไรเหรอ
เป็นเมืองริมชายทะเลอ่ะ
อ๋อแล้วนี่คืออะไรเหรอ
อันนี้เขาเรียกว่าซากุไร ฟูตามิกุระ Couple Stone
อ่า อ่า
ซึ่งเป็นโขดหินสองสองอันนั้นอ่ะ
อืม
คือเขาเชื่อกันว่าถ้าหากคนโสดมาขอพรอ่ะ
อ๋อ
เกี่ยวกับเนื้อคู่อ่ะ ก็จะได้สมหวัง
อืมสายมูห้ามพลาด
ใช่มาขอขอพรเรื่องคู่ครอง
แล้วต้อง อ๋อต้องว่ายน้ำไปขอพรที่ตรงนั้นเลยป่ะหรือว่าขอตรงนี้ก็ได้
อันนี้ไม่รู้
นะ
เราจะต้องไปตรงนั้นซึ่งเป็นจุดที่เขาจะให้มองผ่านเสาโทโรอิสีขาว
เออ อืม
แล้วก็มองผ่านโขดหินก็ต้องไปดูวิวตรงนั้นกัน
อ๋ออ่างั้นไป
อ่า
ก็ได้นะโอ้โหผมปลิวสวัย
จอดได้ จอดได้ นี่ไงป้ายสามล้าน
เออโอเคโอเคโอเคมีป้ายนะ ไม่เป็นไรจอดไว้เดี๋ยวเขาก็บอกเองอ่ะ
ไม่งั้นคนที่มาที่นี่จะจอดไหนใช่ไหมล่ะ
อืมก็มีเหตุผลนะ
นี่ไงเปิดแล้ว
นี่เรามาทำอะไรกันครับตรงนี้
มาคาเฟ่ค่ะ
อ๋อ
เปิดแล้วค่ะ
นี่ชื่อร้านอะไรนะ
ไม่รู้ต้องถามบ๊อบ
มาเขียนว่า market เฉยๆ อ๋อมีน้องกระต่ายด้วย น่าจะเป็นของฝากมากกว่าไหม
แต่ แต่มันมีที่นั่ง
เออ
อ๋อจ่ายเอง
อ๋อ นี่ไงคาเฟ่ให้หมึกไง นี่คาเฟ่นะ คาเฟ่ตู้กด แล้วก็มีที่สำหรับนั่งพักมากกว่าเนอะนั่งชมวิว โอ้แต่วิวตรงนี้ดีมากเลยนะ เราจะมาถ่ายภาพเก๋ๆให้ปูปูนะ
อยู่กันที่โรงงานอิจิรันนะ ก็เดี๋ยวจะเดินเข้าไปดูกันเลย อืม ที่นี่คือ อีจิรัน Museum นะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูใน museum กันว่ามันมีอะไรบ้างนะ ไปกันเลย
<laughs>
โฟโต้
อู้
อันนี้เป็นต้นตำรับของการทำอีจิรัน
อันนี้คือ
photo spot ก็คือ
อ๋อถ่ายได้นะ
ใช่ ก็คือมีเครื่องตวงต่างๆในการทำบะหมี่
ตวงอะไรบ้าง
ก็อันนี้อาจจะทำน้ำซุปก็ได้ เนี่ย
โอเค
นี่ไง วิธีการทำ
อืม
เนี่ยใช้เครื่องวัดอุณหภูมิ
อือฮึ
นี่แล้วก็คีบเส้นเข้ามาใส่ชาม ตักซอส ลวกเส้นแล้วก็ตักน้ำซุป
อ้าวตกลงใส่ชามแล้วลวกใหม่อีกรอบหนึ่งเหรอ อืม
นี่ อ๋อ information โอเค
ข้อมูลที่ถูกต้องกับ
อืม
กับผู้ชมด้วยนะคะ
อืม
อืมเขาจะบอกว่ามันมีซุปแบบไหนบ้าง
อ่า
เป็น
โอเค
คลาสสิกทงคัตสึซุป
อืม
แล้วก็ อ่า เส้นเส้น noodles เนี่ยก็ make fresh
อืมทำสดใหม่นะ
แล้วก็เป็น original spicy sauce
อื
นี่ไงที่เขาเลือกกันอ่ะใช่
ม
นี่ไง
ไหม
อันนี้ก็คือเป็นเหมือนราเมงข้อสอบอ่ะ ก็คือเข้าไปเลือกว่าจะเอาแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ต้นหอมนี่ก็คือปลูกจากไร่คุณคุณน้าคุณลุงข้างๆเมื่อกี้ใช่ไหม อืม
โหเขาถึงต้องเอามาใส่กรอบ
เหมือนคนดังอ่ะ
อืม
อื
คนดังมา
ม
ปู Thinasu Channel สักสักรูปไหมล่ะ
คนดัง Thinasu Channel อันนี้ก็คือ ในในโรงงานที่เขาผ่าน อาร์ แอนด์ ดี อ่ะ เนี่ย
อ๋อ ใช่เหรอ
เส้นต้องเส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่ เอาอะไรมาวัด
อืม
อืม
อันนี้เป็นหม้อต้มรุ่นแรกนะ
อืมอืม
ใช่ปะรุ่นแรกเลยปะ
ไม่รู้ นี่ไง
อืม
一覧で働いてる。
นี่
勉強する。
ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยเนาะ
ใช่ เออชามแบบต่าง
อืม ชามนี้ไม่ใส่อะไร
ๆ ใส่บะหมี่
ไม่มีทุกชามเลยเหรอ
ใช่ ก็ใส่บะหมี่ทุกชามอะคอลเลกชันไง
อืม ซื้อกลับไปสักชุดหนึ่งไหมล่ะ
นะ
เราไปใส่บะหมี่กินเดี๋ยวพูดเล่นนะ
อืมซื้อกลับไม่น่าน่าจะมีขายอ่ะ
<laughs>
ได้อารมณ์ในการกิน
ได้ในการกินเอามาม่ามาใส่ชามอิจิรัน
จริงๆมันเป็นมาม่าต้มยำธรรมดา อ่ะไปจุดต่อไปก็
เดี๋ยวไฟดู
ขายของแล้วค่ะ
อ๋อ อ๋อ ก็ดีเขาก็เป็น
กินก็กินได้อืม อ่ะเพื่อของที่ระลึก มีขายตาม
อ๋อ
เอาไข่ได้ไหมอะอย่างเดียว
ฮะจะจะกินจริงเหรอ
กินไข่
เดี๋ยวค่อยไปกินข้างหน้าไหม หาน้ำกินเอาไหม
เออ ฮะ คอมเจวะ อ๋อ อันนี้เป็นร้าน เขาให้ไปกดตรงนู้น
เมื่อกี้เขาว่าไงบ้าง
โดโซคอนนิจิวะ
น้ำเปล่า
นามิเอาน้ำไหม
เอาน้ำอะไร
เราเอาน้ำเปล่า
น้ำเปล่าก็อยู่ในรถไง
มันจะหมดแล้ว นี่เอาขวดใหม่เย็นเจี๊ยบนี่
ไม่เป็นไรเรารอไปกินกาแฟทีเดียว
อ๋อ เอาน้ำไหมครับ
อันนี้อ่ะ
ไม่เป็นไรจ้าอันนี้น้ำเปล่าไม่เอา
เออใช่น้ำน้ำเปล่า
เราไปกินกาแฟ นามิเมื่อกี้ระหว่างที่รอกินไปแล้ว
โอเค
ทำไง
ใส่โชว์เนาะ
กดเหรอ นี้เราหิว
เราอยู่ในเมือง
อิโตชิมะนะ เราก็มาแวะกินข้าวกันที่ซูชิโร่ ให้ดูเลย ไป
いらっしゃいませ。
อืม
いちばんのプリンターの案内札をお取りになり、
หกสาม มา
印字された番号の座席に。
ครับ
ของโบโบ
ของเราเหรอ
สดมาก อร่อยมาก Very good.
อืมกินด้วยกันกินด้วยกัน อ้าว อ่ะเมื่อกี้ของชี
ให้เขาจะโอ้
ครับ
ของเธอ
Content creator
อันนี้เป็น Parma ham กับชีส แล้วก็น่าจะเป็นราดซอสเหมือนซอสเพสโต้นะ อร่อยไหม
อร่อย
ไปไหนต่อ
กินของหวาน
เออ
กินไอติม
โอเค อยู่กันที่ Second Street ร้านขายของมือสอง ขนาดใหญ่
ใหญ่ขนาดไหนไปดูนี่
ไป
ตอนนี้เราง่วงนิดหน่อยนะเพราะว่า กิน
อิ่มมาก
กินไม่อิ่ม อิ่มแล้วก็ง่วงเลย นี่นะ กล้องมองเห็นมั้ยไม่รู้
ย้อนแสง
อืม
อ๋อเราโดยต้อนรับโดยเครื่องซักผ้า
เดี๋ยวปู่จะซื้อเครื่องซักผ้ามือสองกลับบ้านนะ
นี่เราก็ได้ของเล่นมาให้หลาน เสร็จแล้วเราก็จะไปน้ำตกกันต่อ ไปกันเลยจ้า
ตอนนี้เราอยู่กันที่ Ministop not big stop mini
มินิสต็อปโอเค อันนี้นะ
Ministop เราจะมาซื้อไอติม
เขาบอกว่า
ไอติมอร่อยมาก
ไอติมอร่อยเดี๋ยวเรามาดูเมนูกันเลยว่ามันจะเป็นยังไง
พรุ่งนี้น่าจะช็อกโกแลตหรอก
เอ
โอเค
โอเค มันก็เหมือนเซเว่น ไปสั่งไอติม
ไหนไอติมอยู่ไหน
นู่นตรงเคาน์เตอร์ มาแล้ว โอเค บูกินอะไรครับ
คุกกี้
ใหญ่มาก
โอ้
โอ้
ขอบคุณครับ
แล้วทั้งคุกกี้ทั้งอะไรค่ะ โออิชิ โออิชิเดสกะ มินิสต็อป สั่งเป็น soft cream มานะ นี่ ความชาญฉลาดของญี่ปุ่นก็คือช้อนอ่ะ เป็นเหมือนคล้ายๆวัฟเฟิลเราสามารถแบบกินได้เลยก็คือแบบ ขยะก็จะมีถ้วยอันเดียว อร่อยมาก
รีวิวว่า หมดแก้วแล้ว ได้น้อยไปหน่อย อร่อยดี
อ่ะอีกถ้วยหนึ่ง
ชิราอิโตะ
อ่าไอติมอร่อยมาก ตอนนี้เราอิ่มแล้ว เติมพลังงานเรียบร้อย เราจะไปน้ำตกชิราอิโตะ
ชิราอิ
โอเค ไปกันเลย
มีการเหมือนคล้ายๆปลาซาบะ อ๋อเขาไม่ได้เอาออก
เป็นทางกระจกแบบนี้ บนปะ ครับก็พอลงจากน้ำตกมาก็จะเหมือนกับมีร้านแบบ
เดี๋ยวไปไวโอเวอร์
ให้นั่งกินแบบชิลๆเนาะ มีคาราเกะมีข้าวปั้นมีอะไรเงี้ยนั่งกินริมน้ำตก
แต่หนาว
เออหนาวมาก หนาวมากแม่
แต่ห้องน้ำ ขึ้นไป
โอ้โห วิวอลังการมาก อืม อืมวิวเมือง ตาเนี่ยสวยมากเลยแต่กล้องมันถ่ายไม่เห็นเนาะก็เดี๋ยวเราจะบรรยายความสวยให้ฟัง ก็จะมีเมืองมีแดดมีเมฆสวยมากเลยแล้วก็ทางน้ำตกลงไปก็ยาวลงไปข้างล่างเลยเนาะ เนี่ยในกล้องมันมองไม่เห็นเนี่ยมันเป็นทางน้ำตกเลยนะ มานะมาถ้ามีโอกาสได้มาก็มาเถอะสวยดี นี่ก็ออกไปที่ลานจอดรถแล้วน่าจะมีแค่นี้แหละมั้งจบละ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปข้างล่างเอ้ยเดินลงไปขึ้นรถเพราะเราจอดข้างล่างเราไม่ได้จอดรถข้างบนนะ โอเค เดี๋ยวเจอกันอีกที่หนึ่งว่าเราจะไปไหนต่อนะ โหเย็นเจี๊ยบ ตอนนี้เรากำลังลงแล้ว เราจะไปไหนกันต่อนะ
อีโตใส่ใส
อีโต้ใสใส
อีโต้ไซไซ
เป็น farmer market
อ๋อ farmer market นะ ยังไม่กินเบียร์ เบียร์ยังไม่ถึง รอก่อน <laughs> โอเค เดี๋ยวเจอกันที่อิโต้ไซไซนะ
โต้ใสใสหรือเป็น farmer market นะ ขายพวกของสด
อืม ยังไม่รู้นะข้างในมีอะไรขายบ้าง แต่เตรียมมาเป็นของสดไว้ก่อนเขาเป็น farmer market
ใช่ ก็จะมีพวกพวกผักผลไม้อะมั้ง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
โอเคไป เดี๋ยวว่ามีอะไรบ้าง
ไป โอเค ก็จะเป็นแนว
อืม ดูแล้วน่าจะเป็นพวกของพวกอาหารนั่นแหละ
โอเค
แล้วก็ถ่ายรูปไม่ได้นะ เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟัง
สรุปนะ ก็คือเป็นแหล่งที่พวกแม่บ้านมาช้อปปิ้ง พวกผักผลไม้ ของสด มีทุกอย่างเลย ก็ถ้าต้องทำอาหารก็จะซื้อแน่นอน ของน่าซื้อมาก โอเค เดี๋ยวเราจะกลับเข้าเมืองกันแล้วค่ะ แล้วตามไปดูว่าตอนเย็นเราจะกินอะไรกัน ไปเลยจ้า ของเราวันนี้ก็มี cucumber กับ cabbage แล้วก็เบียร์ เรากินแค่นี้นะ
แล้วแต่เลย <laughs> ตัวใครตัวมันเถอะจ้ะเรากินแค่นี้เดี๋ยวฉันจะกินอย่างอื่นด้วย
ทำไมอ่ะ อ๋อเหรอ
อืม
พอใจยังแค่นี้ ไม่มีผัก
ยังยังยัง
มอเหรอ
มอมอมอ
อ๋อ มอมอ เป็นวัว
มอ กินราเมง เพื่อนเราจะพาไปร้านลับ ตอนนี้เราตาจะหลับแล้ว ก็จะ <laughs> เรากินมัน เรากินเบียร์หนึ่งแก้วแต่เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราเมานิดหน่อย
คริสต์มาส
ตอนนี้เราอยู่กันที่หลังสถานีอะไรนะ ฮากาตะเออ
ฮากาตะ
เรากำลังจะเดินข้ามถนนไปกินราเมง เดี๋ยวไปดูกันว่าร้านลับจะเจ๋งขนาดไหน Go ตอนนี้เขาก็เริ่มจะประดับไฟแล้วเนาะ เตรียมตัวคริสต์มาสอ่ะ ใช่ไหม
ใช่
อืม
โอ้ sorry sorry
เตะน้ำนี่เหรอ
<laughs> ใช่ คือประดับไฟยาวไว้นะตรงเนี้ย
เออ
นึกถึงไอ้ฮอกไกโดเลย
ของให้ดูเหรออ่าอ่า
ที่ซัปโปโร อันนี้นะ นี่ร้านลับจ้ะ
ที่ร้านอะไรนะ
ชื่อร้านอะไรนะ
เทนกับอีปิน
ฮะ
เทนกับอีปิน
เทนกะ
อีปิน
อิปิน อันนี้เราได้ อันนี้มาแล้ว
อืม
ของหวานค่ะ
Cheers อ่า Cheers
เปล่าค่ะน้ำเปล่าละหนึ่งค่ะ
อืม
ฉันสั่งสมในการทำราเมงมา ยี่สิบ ปีแล้ว
ใช่แล้ว
ไปค่ะ
ใช่ปะ
โอ้
เนี่ย
みんな一緒一緒。
อ่าเหมือนกันทุกคนค่ะ
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกัน
อืมไปก่อนเลย
อืม
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องอืมอืมไปก่อนไปก่อนได้ได้เลยได้เลยอ่ะคาราเกะ
เหมือนกันหมดใช่ปะ เอารีวิวก่อน
Mayonnaise and
ก็
spice.
อันนี้พอยัง
อืม
คืออันเนี้ยจะพอยังเมื่อกี้ยังไม่พอ
ก็เดี๋ยวมีไก่ย่างไงไก่ย่างเพิ่มอีกนิดนึง
อ๋อยังไม่พอนะ
ไก่ย่างกับ เกี๊ยวซ่า
More food more food นะ
เดี๋ยวนะชิมก่อนนะชิมก่อนนะ
อ๋อ อ๋อ โค้กมาแล้วนะ
นั่นแหละครับ มันมันค่อนข้างเหนียวเหนียวเข้มข้นนะเอาไปไหนแล้วกล้องกล้องหาย อืม
โอเค
อืม นี่เขาสอนให้กินอย่างนี้นะก่อน ปึ๊บ
พริกนิดหน่อย
เรียงดิ
กระเทียม
อืมเกี๊ยวซ่าจะกินด้วยกันปะ
อืม
เกียงจ้ะ
ก็ขอ จบคลิปเที่ยว Fukuoka ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันอีกทีโอซาก้า บ๊ายบาย